กว่านี้
ค่ะ
นะอันที่หนึ่งอ่าอันที่สองเราจะต้องประชาสัมพันธ์หลังจากนี้ เพราะว่าที่ผ่านมานี้
ค่ะ
ผมก็ยังไม่พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้ความพร้อมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็อยากจะเผยแพร่นะไปสู่ทีวีหรือว่าหนังสือพิมพ์หรือ
อืม
เว็บไซต์
เว็บไซต์นะครับโทรทัศน์วิทยุอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ้ เยอะแยะ
เออ
เนี่ย
ทำเป็นแผ่นพับอย่างนี้ตอนนี้กระจายนะให้ให้ประชาสัมพันธ์แล้ว
ค่ะ
หลังจากนี้เป็นช่วงประชาสัมพันธ์ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าใครอยากเรียนรู้นะคะ ก็มาเรียนรู้ที่นี่ได้ พูดเยอะแยะแล้วค่ะ เรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องมังกรนะคะ
ครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็คงอยากจะเห็นแล้วล่ะว่าเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ครับ ครับ
นะคะ ไปชมกันค่ะ
มาเลย
ค่ะ และนี่ก็คือภายในสวนนะคะ แล้วตอนนี้เราจะไปดูตรงที่ทำเทียนกันใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับครับครับ
ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์นำเชิญชมเลยนะคะ อันนี้คือการนำไม้เทพทาโรมาทำเทียนนะคะ
ครับ อ่าการทำเรานำมาบดครับเมื่อนำมาบดแล้วก็อ่าก็นำมาอ่าปั้นนะครับ
ค่ะ
โดยใส่ในแบบพิมพ์ครับ
ค่ะ
อ่าโดยใส่ในแบบพิมพ์
อ
นะครับ
ื
เมื่อได้พิมพ์แล้วเป็นรูปเป็นรูปแล้วก็
ม ไม่ออกเป็นรูปร่าง
จันหยิบมาเลย
อ่าเป็นรูปร่างอ่าเสร็จปั๊บรูปร่างก็ตั้งนะครับ
จันหยิบมาดู จันหยิบมาดู
นี่นะคะ
อ่าหยิบมาดูครับอันนี้
ดูได้ค่ะเชิญค่ะเชิญ
อืม
เป็นรูปดอกไม้นะคะแล้วแต่ว่าเราจะจัดพิมพ์เป็นแบบไหน
เนี่ยเนี่ยครับเป็นรูปดอกไม้แล้วแต่ ครับ แล้วแต่บล็อกแล้วแต่พิมพ์ที่เราต้องการครับ
ค่ะ
แต่อันนี้เป็นรูปดอกไม้ เพราะว่าอันนี้ทำเป็นอ่าธูปอโรมาใช้จุดบูชาพระ
ค่ะ
กลิ่นจะหอม
เวลาเวลาเราจุดนี้เราก็จุดที่ดอกมันเลย
อ่าครับจุดที่ดอกเลยครับ จุดที่ดอกแล้วกลิ่นก็จะหอม
ค่ะ อื
นะครับ
ม
กลิ่นของเทพทาโร
ไป
ค่ะ
นะครับ
ดูจุดอื่นต่อ
แล้วนี่อันหนึงนี่นะคะ อยู่ได้นานกี่ชั่วโมงคะอาจารย์คะ เคยเคยสังเกต
อ่าก็จะก็ประมาณสักสิบห้านาทีได้ครับถ้าชิ้นขนาดนี้ขึ้นอยู่กับเอ่อ
จุดตลอด ขนาดความ
เอ่อกับเนื้ออ่าครับ
อ๋อว่าดอกเท่าไหนขนาดเท่าไหนอีก
ถ้าดอกอ่าขึ้นกับขนาดครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของเขาเรียกว่า น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ หรือว่าเป็นที่แสดงโชว์ผลงาน
อ่าครับ อ่าแสดง
ค่ะและนี่นะคะที่เห็นยิ่งใหญ่อลังการมังกรตัวนี้นะคะ ก็เป็นผลงานจากไม้เทพทาโรเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ เราทำยังไงกี่ปีใครแกะยังไงบ้างคะ
ตัวนี้นะครับเป็นรากมังกรนะครับ
ค่ะ
ชิ้นเดียวเลย
ค่ะ
เป็นรากชิ้นเดียวแล้วมาแกะสลักเป็นรูปมังกรนะฮะ
ค่ะ
ให้นะฮะพอดีเป็นอ่าที่รู้จักกันนะฮะมาแกะให้นะครับ
ค่ะ
มาแกะเป็นรูปมังกรคือมันสัตว์มงคลนะฮะ
ค่ะ
จะรากชิ้นเดียวเลยครับผมก็ประมาณเนี้ยครับประมาณกลางปีนี้แหละครับ ที่มาแกะนะครับ เป็นชิ้นชิ้นใหม่ล่าสุดนะฮะ
ค่ะ ใช้เวลานานไหมคะในการแกะ
ก็ใช้เกตก็ประมาณสองคนก็ใช้ประมาณหนึ่งเดือนครับ
ประมาณ
อ๋อเดือนหนึ่งทุกวันทำทุกวันวันละนิด
อ่าหนึ่งเดือนครับก็เก็บทุกวันเลยครับเพราะผมรีบตอนนั้นรีบไม่ทันการก็ใช้เวลาหนึ่งเดือนครับนี่กลิ่นยังหอมครับ
ค่ะ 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 โอ้มีความสวยงามมากตัวนี้มีใครจองไปยังคะ
เนี่ยกลิ่นยังหอม อ่าตอนนี้ก็มีทุนจากภูเก็ตเลยครับ แต่ผมก็จะไว้ที่นี่เพื่อ เราจำไว้ที่แหล่งเรียนรู้เพราะมันตัวที่ใหญ่ที่สุดคิดว่าเป็นมังกรเทพการที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะ
ค่ะ ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ
ใหญ่ที่สุด
จากไม้ชิ้นเดียวด้วย
จากไม้ชิ้นเดียวครับ
อันนี้เป็นอ่าอันนี้ชิ้นที่สองนะฮะ
หลายร้อยปีนะครับ
ชิ้นแรกก็มีเหมือนกันเดี๋ยวจะพาไปดู
ค่ะอ๋อ ค่ะค่ะไปดูกันค่ะข้างในนะคะ
แล้วก็เป็นชิ้นแรก
จาก
ปฐมฤกษ์มังกรนะฮะไม้แกะสลักนะครับผม
ค่ะ โอ้ ข้างในเนี้ยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วก็คือดูในเรื่องของผลงาน
เปิดไฟ
แปรรูปต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีในโซนไหนบ้างคะแนะนำค่ะ
นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นอ่ามุมจำหน่ายนะฮะ
ค่ะ
มุมจำหน่ายก็เป็นพวกผลิตภัณฑ์จากมัทเทพทาโร่แล้วก็มีสินค้าจากที่อื่นด้วยนะฮะ
ค่ะ
อ่าแชมพูพิมพ์เสนน้ำยาดมยาหม่องเทพทาโร่ธูปเทพทาโร่งานแกะสลักนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นมีพวกนะฮะเป็นพระประจำวันนะแกะจากไม้นะครับ
ค่ะ
บางทีไม่ใช่เทพทาโร่อย่างเดียวนะฮะแต่ว่าไปเป็นสินค้าที่ว่าชาวบ้านด้วยพรรคพวกทีมงานสมาชิกคนรู้จักเนี่ยมาฝากขายก็มีเหมือนกันนะฮะเราจะพามาดูมังกรนะฮะแกะสลักเทพทาโร่นะฮะตัวแรกนะฮะราชเดียวเหมือนกันตัว
ค่ะ อื ม ค่ะ
นี่เป็นตัวแรกนะครับ
ใหญ่นะฮะ อาเชิญชมเลย
อ๋อนี่คือตัวแรกของของที่นี่เลย
นี่คือตัวแรกครับผมที่นี่ครับ
ตัวแรกครับผม
เป็นมังกรเทพตาโรตัวแรกนะครับ
สวยมากค่ะ คือลักษณะเขาเรียกว่าองค์ประกอบของมังกรนี่มันจะอยู่ตรงลักษณะไม้ด้วย อาจจะตรงนี้ส่วนไม้นี่ใหญ่หน่อยก็เป็นหัวอะไรอย่างนี้หรือ
อ่าครับ
ใช่
อ่าครับ
เปล่า
จินตนาการ
อืม
รูปทรงมันจะมีอยู่แล้วครับ
อ๋อ
มันมีรูปทรงอยู่แล้วก็คงไปจินตนาการกันนี้
ค่ะ โอ
ครับมั้นทำไม่ได้ทุกชิ้นหรอกครับ เนี่ยผมมีเป็นพันพันชิ้น แต่ว่าที่ทำเป็นมังกรได้ที่คือเห็นรากเดิมสวย รูปแบบนี้สวยก็ทำได้สองตัวแค่นั้น
ค่ะ ค่ะ พลังอำนาจมั่งมีบารมียิ่งใหญ่เลยนะคะ
มียิ่งใหญ่ครับ
ใครอยากมีความยิ่งใหญ่อลังการของมังกรก็อยู่ที่บ้านด้วย แต่สิ่งที่สำคัญคือมังกรตัวนี้ไม่ใช่แบบว่าจะเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมมีพยูนด้วยศาสตร์
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ประจำของจังหวัดตรังด้วยนะคะ
อ่า จังหวัดตรังนะครับผม
ค่ะอ่ะ
เริ่มได้มาจากพยูนนี่แหละครับ ที่เขามาแกะสลักกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นผลงานของใครอะคะอันนี้แกะเอง
อันนี้เป็นของชาวสมาชิกในกลุ่มชาวบ้านนะครับ มาแกะสลักก็มาฝากขายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งโชว์ด้วยฝากขายด้วยนะฮะ
อืม นี่มันเป็นลูกเป็ดลูกเป็ด
แล้ว ลูกเป็ดนะฮะนี่ทำมาจากไอ้รากไผ่นะฮะ
รากไม้ไผ่ตรงครับ
แล้วก็ด้านโน้นเนี่ยในนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์จากไม้เทพทาโรนะครับผม
อ๋อ ค่ะ อย่างที่บอกก็คือมีพิมพ์เสนมียาหม่องด้วยนะคะ
ใช่ตัวนี้จะเป็นแชมพูนะครับสมุนไพรเทพทาโรนะฮะสกัดมาจากเมล็ดแล้วก็ใบเทพทาโรนะฮะ
ค่ะ สรรพคุณเป็นไงบ้างคะ
อ่าผมจะนุ่มลื่นนะฮะขจัดรังแคได้นะฮะทดลองมาแล้วเหมือนกัน
ค่ะเป็นเหา
เป็นเหาก็ได้ครับ เพราะว่าเทพทาโรเนี่ยผมจะใช้พวกคำเงาะแล้วก็ว่านสาวหลงด้วยนะถ้าผมมันนุ่มแล้วก็เทพทาโรเนี่ยโดยปกติเนี่ยจะพวกแมลงต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะไม่อยู่นะครับมันจะไม่อยู่จะไม่มันจะไม่ชอบนะครับผม
ค่ะ ก็มีกลิ่นก็คือมันอยู่ไม่ได้
แล้วก็ มีกลิ่นเฉพาะใช่แล้วก็ถ้าเป็น best seller ของที่นี่คือตัวนี้ครับผม
โอ้ best seller ค่ะ
อันนี้ก็คือพิมพ์เสนน้ำเทพทาโรนะครับ
ค่ะ
อันนี้นะครับสกัดมาจากเม็ดแล้วก็รากด้วยนะครับ
ค่ะ
หอบหืดเหนื่อยง่ายนะฮะ
อื
ไม่สกัดต่อยทาห้านาทีก็หายนะฮะเอามาทาที่แขนที่ขานี่ยุงจะไม่กัดเลย
ม ค่ะ
นะยุงจะไม่กัดเลยนะฮะตัวนี้นี่ค้าขายดีแล้วก็คนแก่ๆชาวบ้านในแถวนี้ก็จะซื้อกันเยอะเพราะว่าตัดยางเหนื่อยหอบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันสกัดต่อยมาทาแล้วเห็นผลว่าใช้ได้ ซื้อบางทียกโหล
ยกโหลซื้อไปเก็บไว้เลย
ใช่ครับเก็บไว้เลยครับไม่ใช้แล้วก็มีเป็นยาหม่องก็มีเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นยาหม่องเทพทาโรนะครับ
ค่ะ
สกัดมากับเมล็ดนะฮะ
อืม
มันจะไม่แสบเพราะที่ใช้เมล็ดถ้าเป็นรากมันจะแสบกว่า
มันจะร้อนนะเวลาทาค่ะ
มันจะร้อนมันนี่มันจะร้อนแต่มันจะไม่ร้อนแสบมันจะร้อนแล้วก็มันคล้ายๆกับว่า รักษาพวกไอ้นะไอ มันกัดต่อยหรือว่าปวดบวมต่างๆนี่นะฮะเคสขัดยอดนี่ใช้ดีมากนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ต่อมานี่ตัวนี้จะเป็นสินค้าอีกแบบหนึ่งตะกี้ได้ถ่ายแล้ว
ค่ะ อ๋อเมื่อกี้เป็นเทียนใช่ไหมคะ
อ่าครับอันนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นธูป
เป็นทูบ
อ๋อเป็นธูป
ใช่ครับ
ทูบหอม
เอามาทำเป็นรูปดอกกุหลาบก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ดอกกุหลาบก็ได้นะฮะ เป็นรูปหัวใจก็ได้แล้วแต่นะฮะ
อ่าสวยนะคะ
ออกแบบนะครับผมอ่า
อืม
เวลาเราแกะสลักเสร็จมันจะเหลือเศษ
ค่ะ
นะฮะ พอเหลือเศษปั๊บเนี่ยเราจะเอามากลั่นน้ำมันนะฮะ กากที่เหลือจะมาทำเป็นธูปนะครับ
อืมหอมจริง
ใช่ครับผมธูปเทพทาโรนะฮะ กันยุงก็ได้เป็นธูปหอมในตัว
ๆค่ะ
กลิ่นชื้นก็ดูดได้นะฮะ อันนี้ให้ชาวบ้านคนบางคนที่เขาแกะสลักแกะสลักเป็นก็คือแกะสลักได้
ค่ะ ค่ะ
แต่บางคนชาวบ้านก็แกะสลักไม่เป็นนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยมาเอามาทำตัวนี้นะครับให้ชาวบ้านที่เขาแกะไม่เป็นเด็กๆชาวบ้านนี่แหละมาทำ
มาทำพิมพ์แทนแล้วก็เอามาใส่พิมพ์
เทนแล้วก็ใช่ครับผมมีการขยายรายได้อีกทางหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวที่ Amazing เนี่ยที่ที่มันเปลี่ยนครับคือผมนำผลงานตัวนี้ไปนำเสนองานวิทยาการที่มีอะไรขึ้นแกลน
ค่ะ ค่ะ
ในงานตลาดนัดความรู้เศรษฐกิจพอเพียงเป็นงานระดับชาตินะครับ
ค่ะ
ผมนำเสนอครั้งแรกเกี่ยวกับเทพเมตตาโรเทพทาโรนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ผมปาไปประมาณสักสองพันสองพันขวด
สองพันขวดเลย
นักวิชาการเดี๋ยวเราหมดนะซื้อหมดนะครับต้องออเดอร์มาอีกนะแล้วต่างก็ตรงไปอีกที่เห็นว่าครับมันเป็นของเป็นของภูมิปัญญาท้องถิ่น
ซื้อหมดเลย
เป็นทรัพยากรที่มีอยู่แล้วในท้องถิ่นแต่ว่ายังไม่มีใครนำมาใช้เลย
ค่ะ
เนี่ยเพิ่งนำเสนอครั้งแรกที่เม็ดขึ้นแกลครั้งแรกคือนำเห็นว่าเม็ดมันหอมมาก
ค่ะ
ผมก็นำอย่างเนี้ยนะครับ
ค่ะ
มีความหอมเฉพาะตัว
ส่วนนักวิชาการก็รู้ก่อนนี้
อืม
ผมแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับแปลเป็นภาษาจีน
ค่ะ โอ้แปลหลายภาษา
นะเอางานนะครับเอางานวิจัยมาแปลเป็นหลายภาษาเพื่อไปสู่อาเซียนกันนี้นะตัวนี้เป็นเมนเลยครับอันนี้เป็นมันใช้ประโยชน์ได้มากนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ
ภูมิใจภาคภูมิใจเลยนะคะ
ครับน่าภาคภูมิใจได้นำเสนอ
ค่ะ
สิ่งที่ในหมู่บ้านอัตลักษณ์ของหัวยอดครับ ไปสู่อาเซียนไปสู่สากลเลย
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูบริเวณบ้านนะคะ
นะครับ
ว่ามันจะกว้างใหญ่ยังไง มีลักษณะเป็นยังไงบ้างที่อาจารย์บอกว่าเอาไม้เอ่อเทพทาโรกี่นะคะสี่แสนสี่สี่แสนกิโลมาอยู่ในบ้านนะคะ
ครับ สี่แสนกิโล ครับ
เป็นยังไงบ้างไปชมกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในสวนข้างบ้านใช่ไหมคะ
ครับกลางบ้าน
ซึ่งเป็นที่เขาเรียกว่าเพาะพันธุ์ไม้เทพทาโรด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นยังไงคะทำยังไงบ้างคะ
เนี่ยเพาะมาจากเมล็ดนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็หนึ่งปีกว่าครับอันนี้
ค่ะ
แต่โอกาสงอกนะครับ มันก็น้อยเพราะธรรมดาของไม้ไม้มีกลิ่น มันจะขยายพันธุ์ยาก
ค่ะ
ทีนี้ต้นที่อย่างนี้มันเป็นไงโอกาสที่จะติดขึ้นมานี่มากโอกาสนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
นะถ้าหากว่าเรานำต้นไม้เหล่านี้ไปปลูกครับต้นตรงนี้
อืม ค่ะ
ประมาณหกเดือนครับ
ค่ะ
รากจะนะเต็มที่
ค่ะ
จะเริญเติบโตเร็วมาก ถ้าอยู่ในตรงนี้มันธรรมดาโตช้า
แล้วมีกี่ต้นมีกี่ต้นคะตอนนี้ที่เราเพาะพันธุ์
ตอนนี้ที่ผมเอาไว้ประมาณสองสามร้อยต้นครับ
สองสามร้อยต้น
ที่เห็นตรงนั้นจะปนปนกันอยู่กับต้นจันผาครับ
ค่ะ
ให้มันอยู่กับไม้อื่นด้วย
รวมๆกับไม้อื่นด้วย
นะรวมกับไม้อื่น
พอดีมีไว้ประมาณตอนพ่อไว้ประมาณสามพันต้น
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามีคนมาขอซื้อเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เหลือประมาณสองสามร้อยต้นแล้วฮะ
เราขายอยู่ที่ต้นเท่าไหร่ได้คะประมาณ
ครับ
ต้นละห้าสิบครับผม
ต้นละห้าสิบบาท
ใช่ครับผม
อ๋อ
แล้วปีนี้ไม้นี่ตัวเร็วครับ ปีแรกนะครับ ประมาณสองเมตรถึงสองเมตรครึ่งก็ถึงอะตัวเร็วมากครับผม
โอ้ค่ะ
ตัวเร็วมากครับ
ค่ะ ก็อันนี้นะคะเป็นสวนเพราะว่านอกจากที่เราจะไปเขาเรียกว่ารอให้มันเกิดใหม่กว่ามันจะตายเราก็ต้องมีในส่วนของการช่วยให้มันมีขยายพันธุ์แพร่พันธุ์เพื่ออนาคต
อืม อ่าครับ ขยายพันธุ์ครับใช่
ให้เด็กๆนะครับอ่า
ด้วย ค่ะ
มาเพาะแล้วก็มาฝากขาย แล้วก็เพาะเองด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็ไปเก็บมาจากสวนยางพาราที่มีต้นเทพทาโรอยู่ แล้วเราก็เอาไอ้ต้นอ่อนของมันเนี่ยมาเพาะเสร็จถุงอีกทีแล้วมาฝากขายครับผม
อ๋อ อ๋อ ก็สร้างรายได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
สร้างรายได้อีกทางหนึ่งครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของที่วางไม้เยอะๆ เพราะว่าตอนที่เราเข้ามานี่รู้สึกว่าเยอะแยะมากนะคะ อลังการมากยิ่งใหญ่ค่ะจะเป็นยังไงไปดูค่ะ
ใช่ฮะ ไปดูมังซุ้มมังกรเทพทาโรกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้มาถึงแล้วอาจารย์เราอยู่ตรงไหนคะ
ตรงนี้ป้ายวังเทพทาโรครับ
ค่ะ
ทางเข้าบ้าน
โอ้ทางเข้าบ้านเลย
นะครับครับ
ดูนี่สังเกตไหมทุกอันนี่คือเหมือนเป็นรูปมังกรเลยนะ
อ่าเป็นรูปมังกรทั้งหมดนะครับ แล้วมังกรตัวหันไปที่ป้ายครับ
ค่ะ อ๋อชี้หันหน้าไปที่ป้า
ให้ความสำคัญกับวังเทพทาโร
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เป็นหัวมังกรนะฮะ ประมาณ 85 หัวนะฮะ 85พรรษา
แปะ นับนับแล้วใช่ไหมคะ
นับแล้วครับ
แล้วครับ
ค่ะเป็นหัวมังกร 85 หัวด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ใหญ่มาก เป็นศูนย์เรียนรู้อนุรักษ์พันธุ์ไม้ แล้วก็ศูนย์เรียนรู้ชุมชนด้วยนะคะฝั่งนี้นะคะก็เป็นในส่วนของไม้ที่เราไปซื้อมา
ใช่
400,000 กิโล
กิโลนะครับ
กิโล
ไว้ตรงนี้เป็นเหมือนรั้วบ้านเลย แต่ว่าเป็นรูปมังกรนะคะมังกรหมดเลย
อ่า เป็นรูปมังกรครับ
เป็นคลื่นนะฮะ
อ่ายาวประมาณหกร้อยเมตรนะครับตัวนี้
ค่ะ
ยาวมากหกร้อยเมตร
อลังการล้านแปดมากนะคะ
ครับ
แล้วก็เนี่ยที่ดูเข้าไปนะคะ
นะครับ
เป็นเป็นสิ่งที่ทางอาจารย์แล้วก็ทางพี่เป็นคนทำหมดเลย
ใช่ฮะ
นะครับ
อ๋อค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เดินไปเลย เดินไปเลย
ค่ะโอ้แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ
เดินไปเลย
ไม้พวกนี้คือเราไว้ตรงนี้ปลวกเปลือกอะไรกินนี่ก็คือไม่เป็นอะไร
ไม่มีแล้วครับไม่มีเลย
ไม่ฮะ
อายุมันก็ผมคิดว่านะเก็บได้ทั้งห้าสิบปีขึ้นอยู่แล้วในตรงนี้ไม่นะครับไม่สลายไปไหนไม้เหล่านี้
อืม ค่ะ
ลูกหลานได้ชมครับ ลูกหลานได้ชมครับ
ค่ะ มีใครมาขโมยไปบ้างไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีแบบนี้ไม่มีก็รู้ว่าอันนี้ต้องเป็นศูนย์เรียนรู้
ค่ะ
นะเก็บไว้ตรงนี้มันศูนย์เรียนรู้คือชาวบ้านแถบนี้เขาก็มีแหละครับทุกคนก็มีเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่มาก
อืม ค่ะ
นะ
พื้นที่ทั้งหมดที่บริเวณบริเวณบ้านแล้วก็บริเวณที่เป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยเท่าไหร่ได้คะ
อ่าประมาณยี่สิบไร่ครับทั้งหมด
ยี่สิบไร่
อ่าครับ
แล้วก็จัดเป็นสวนแบบนี้กว้างขวางเลย
อ่าครับอันนู้นเป็นต้นเทพตาโรอายุประมาณหกปีครับหนึ่งร้อยต้น
อ๋อต้นตรงนู้นนะคะตรงนู้นใช่ไหมคะ
นั่นแหละครับ
สลับเป็นยางพารา
อ่า กับระดับกับยางพารา
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
แล้วมันไม่มีปัญหาทำให้ยางเป็นปัญหาอะไร
ใช้ไปที่ ไม่มีปัญหาเลยฮะ
ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ไม่มีปัญหา
เลยครับ
ปลูกปลูกแซมกัน
อ่
ทำ
ได้
าครับครับ
ได้ฮะ
ค่ะ โอ้ ใหญ่โตอลังการมากเลยนะคะ
ครับ
ถ้าพูดถึงอ่าข้อดีของการที่เราอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน เห็นคุณค่าของไม้พวกนี้นะคะ ให้ประโยชน์ยังไงกันบ้างคะ
ที่มีประโยชน์ครับก็คืออย่างนี้คืออ่าเป็นไม้ที่ถูกทำลายหมดเลยครับเป็นไม้ที่กำลังถูกเผาอะไรบ้างครับคือก็ไม่รู้จะสร้างประโยชน์อย่างไร
อืม ค่ะ
ทีนี้เราได้มาพับนี่เราได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาศิลปะนะการองค์ประกอบศิลป์
ค่ะ
ที่นักเรียนมาโรงเรียนว่ายอดมาเนี่ยมาหลายวิชาครับ นักเรียนที่เรียนศิลปะก็จะมาดูองค์ประกอบศิลป์อ่าการใช้ไม้นะไม้แล้วมาประกอบนะให้เป็นตัวมังกร
อาค่ะ
นะอ่าเขาจะเกิดองค์ประกอบคือจินตนาการครับ
ค่ะ
เกิดจินตนาการอ่าอันนี้เป็นประโยชน์วิชาศิลปะ
ค่ะ
เห็นแล้วก็เกิดความสบายตาสบายใจครับเป็นงานประดิษฐ์
ค่ะ แล้วก็ในแง่ของสินค้าด้วยเป็นยาหม่องยาน้ำพิมพ์ทรงพิมพ์เสนนะคะ เยอะแยะมากมายก็ให้คุณค่าในส่วนนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือว่า
ค่ะ
เราก็อ่าใช้ใบนะฮะเด็ดใบเด็ดเมล็ดนะฮะจะเด็ดกิ่งมาเนี่ยยิ่งตัดมันก็ยิ่งแตกนะฮะแต่ยังใช้งานได้อีกครับผมมันจะหมุนเวียนได้เรื่อยๆแต่ถ้าเราใช้รากเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช้แล้วหมดไปทีเดียวเลยทุกอย่างจบ
อืมค่ะ
นะฮะแต่ถ้าเราใช้ใบใช้กิ่งใช้ใช้รากเนี่ยนะครับ มันจะหมุนเวียนได้นะครับเราจะใช้ภูมิปัญญานะครับ
ค่ะ อืม
บวกกับวิชาการก็จะเป็นนวัตกรรมนะครับผม
ค่ะ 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 นี่ถ้าให้แนวความคิดกับที่อื่นๆคะที่เขาสมมติว่าไม่ได้มีไม้เทพทาโร แต่เขามีแนวคิดเอ่อของดีในบ้านเขาอย่างอื่นนี้จะมีแนวคิดยังไงให้กับเขาได้บ้างคะ
อืม ผมคิดว่าครับในประเทศเราจะมีนะมีเขาเรียกว่าอะไรครับอ่า
ของดีคะ
ของดีเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ค่ะ
ยังมีอีกมากที่รอคนที่จะรู้จักนำมาใช้ ไปเรียนรู้
ค่ะ
แล้วก็นำมาสร้างก็เรียกว่า productivity คือสร้างมูลค่าเพิ่มอีกหลายอย่างนะครับ เรียกว่าทรัพยากรธรรมชาติ
ค่ะ
มีทรัพยากรอีกหลากหลายหลายชิ้นหลายชนิดครับ
ค่ะ อื ม
ที่รอวันนะให้คนในชุมชนแถบนั้นนะเข้าไปศึกษา
ค่ะ อืม
ศึกษาแล้วก็เรียนรู้มันอย่างแท้จริง
ค่ะ
สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อีกหลายครับ
ค่ะ
หลายชนิด
ก็แสดงว่าเป็นความโชคดีของคนไทยด้วยที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่ดีนะคะ แล้วก็โชคดีของชาวจังหวัดตรังด้วยนะคะ ที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่ดี แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดตรัง ได้ประโยชน์เยอะแยะมากมายด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ แขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้นะคะ ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็คงจะได้รับประโยชน์นะคะ แล้วก็ใครที่สนใจในเรื่องของไม้เทพทาโร อยากศึกษาอยากเรียนรู้แล้วก็อยากมาทดลองผลิตภัณฑ์ก็มาได้ที่วังเทพทาโรนะคะตำบลเขากอบอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับทางเข้าถ้ำเลเขากอบเองนี่เองนะคะ
ใช่ครับเออครับ
ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณสองท่านนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะรายการคุยภาษาคนตรังนะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ครั้งหน้าจะไปพูดคุยหรือพาคุณผู้ชมไปชมอะไรดีๆอีกนะนะคะ อย่าลืมติดตามชมค่ะวันนี้นะคะดิฉันพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านนะคะ พร้อมทีมงานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ